ล่าสุดทุกคนคะกลายเป็นประเด็นดราม่าร้อนแรงในสื่อโซเชียลแล้วก็โลกออนไลน์อีกแล้วสำหรับหมอลำซิ่งชื่อดังนะคะแพรวพราวแสงทองล่าสุดนะคะอาจารย์นักดนตรีที่อยู่กับวงมายาวนานจู่ๆออกมาประกาศนะคะกลางสื่อโซเชียลว่าตนนั้นถูกปลดฟ้าผ่าตกงานแบบไม่รู้ตัวอย่างอาจารย์ก้าและอาจารย์โจรทำให้ชาวเน็ตเนี่ยเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์นะคะแพรวพราวแสงทองแล้วก็เข้าไปต่อว่าอย่างหนักเลย ล่าสุดนะคะเจ้าตัวรวมไปถึงคุณนิลุยผู้จัดการส่วนตัวออกมาเคลื่อนไหวต่อกับชาวเน็ตแบบนี้เกิดอะไรขึ้นพี่น้องคะมื้อนี้สาวไอจะมาอัปเดตให้ฟังและวันนี้สาวไอไม่ได้อยู่คนเดียวสาวไออยู่กับนะคะสาวคำพลอยสวัสดีค่ะสาวพลอย
ค่ะ สวัสดีค่ะอ่าเรียกได้ว่าข่าวนี้คือเป็นข่าวที่ช็อกวงการก็ว่าได้นะคะเนาะสาวไอค่ะกับเรื่องราวที่แบบว่าแฟนคลับตอนนี้นะคะให้การดูให้การจ้องให้การตอบรับเยอะซะเหลือเกินเพราะว่าณตอนนี้นะคะมีการโยงแบบโอ้โหโยงหน้าโยงหลังมากมายนะคะกับเรื่องราวนี้เนาะ
ใช่ อืม
ค่ะ
และหลายคนก็แบบว่านะคะพี่น้องค่ะก็คือทั้งสื่อโซเชียลเพจดังหลายๆเพจสื่อข่าวหลายๆเพจก็ออกมาเปิดประเด็นนี้และหลายค่นก็ตั้งคำถามแล้วว่าเอ๊ะมันเพราะอะไรหลายๆคนนะคะพี่น้องคะก็สงสัยแล้วก็ตั้งคำถามคำพูดของอาจารย์ก้ากับอาจารย์จรที่ได้มีการไลฟ์นะคะบอกว่าเนี่ยตนเองอยู่ดีๆก็ช็อกเหมือนกันนะคะตกใจเหมือนกันอยู่ดีๆถูกปลดฟ้าผ่าตกงานแบบไม่รู้ตัวอ่ะเดี๋ยวสาวไอขอเปิดคลิปเสียงนะคะคลิปนี้ให้ทุกคนฟังว่าอ่ะพ่อก้ากับพ่อจอนนะคะพูดไว้ยังไงพี่น้องคะอ่ะมาฟังกันค่ะพี่น้อง
ใช
ก็เฮาก็บ่บ่บ่อยากเว้าถึงเหตุผลอีหยังดอกบ่บ่ต้องเว้านะ
ครับ
แต่ว่าการเคารพการตัดสินใจของเพิ่นเพราะว่าธุรกิจของเพิ่นเนาะ
ครับ แต่ว่าถามว่าใจหายบ่ เอฟ ซี เพิ่นว่าใจหายพวกผมก็ใจหายเหมือนกันครับผม
ครับ
คนหลังหัวใจเต้นแห้งหมดแล้วครับ
เพราะว่าอยู่ดีๆเฮาก็ตกงานแม่นบ่
แมนอยู่ดีๆก็ตกงานครับถามว่า
แต่ว่าก็บ่เป็นหยัง
แมนบ่เป็นหยังเริ่มต้นไหมครับ
เริ่มต้นใหม่ เอาล่ะครับ ธุรกิจของเพิ่นเพิ่นคิดดีแล้ว
ครับ
คิดดีที่สุดแล้วที่ที่ให้เขาออกจังใดจังใดนี่หรือว่าเพิ่นต้องการทีมใหม่ที่ใช้ไรกว่าเก่าจังซี่นะครับ
เอ่อออกเครื่องทีมนะครับเก้าคนครับผม
ออกทั้งทีมนะครับใครเขา
ครับว่าสิอยู่เป็นวงสุดท้ายพุ่นละครับ
พวกผม แม่น
คุยกับจอห์น
วงสุดท้ายของชีวิตว่าเขาอยู่นี่แหละจนแก่จนเฒ่าตายไปจากกันหมดละอยู่นี่
แมน ครับ ครับ ครับ
อยู่น้ำเพิ่นหักเพิ่นปกป้องเพิ่นพร้อมหมดละเพิ่นมีอีหยังเขาก็ปกป้องเพิ่นมีเรื่องเล่าเรื่องหยังเพราะว่าเขาก็หักหักเพิ่นเนาะครับ
เพิ่นก็ส่งอันข้าวกับมือว่านี่เนาะอาจารย์จอนเนาะเพิ่นก็ส่งข้าวมาว่านี่ครับก็เป็นโอ้ยหยังก็เหลืองานสุดท้ายไปกับม่วนคือเก่าล่ะครับผม
เออส่งข่าวเมื่อวานนี่ครับ ครับเมื่อคืนกับมวนปุ๊บเมื่อคืนนี่
คือ
ทางการเด้อครับ
ครับบอกเป็น
ไล่สดบอกเป็นทางการว่าเขาสิบ่
แม่นครับผม
สาวพลอยคือ
ค่ะ
อ่าอาจารย์ทั้งสองคนเนี่ยบอกว่านะสาวพลอยเนาะคืออยู่ดีๆตัวเองก็ช็อกเหมือนกันนะคะเพิ่งมารู้ตัวเมื่อวานนี้ ทางด้านคุณแพรวพราวแสงทองเพิ่งมาแจ้งเพิ่งมาบอก และตนเองเนี่ยคาดหวังว่าตัวเองจะอยู่กับแพรวพราวแสงทองไปนานๆเพราะคิดว่าจะอยู่กับวงเนี้ยวงสุดท้ายแล้วนะสะพลอย
ค่ะ ค่ะ
แต่ผลลัพธ์มันออกมาแบบนี้รู้สึกว่าทั้งสองคนเองก็เสียใจอยู่เหมือนกันนะ
ใช่ แต่ก็ได้ยินข่าวมาว่าจะแบบว่าเรื่องราวนะคะก็แบบจบกันด้วยดีเห็นว่าอย่างนี้นะคะกับการที่ว่าอาจารย์นักดนตรีแล้วก็ทางอ่าคุณแม่พาวเนาะกับเรื่องราวที่เป็นกระแสแต่ว่าตอนนี้ก็รอทางผู้บริหารออกมาชี้แจงเพราะว่าตอนนี้คือโยงนะคะพี่น้องคะก็จังว่าแหละเนาะในการที่ว่าทางผู้บริหารยังไม่ออกมาชี้แจงให้เราได้เห็นกันแต่ว่าทางอาจารย์ก็ออกมาไลฟ์ในการที่อ่าเรื่องราวที่เออแฟนคลับได้เห็นก็ต่างตกใจไปตามๆกันนะคะกับเรื่องราวนี้เนาะ
อืมอืม
อืม
อย่างที่ว่าแหละตอนนี้คือชาวเน็ตจับตามองประเด็นนี้รวมไปถึงสื่อข่าวแล้วก็เพจดังแล้วก็มีการกดดันด้วยว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันเพราะอะไรทั้งที่นะคะอาจารย์นักดนตรีทั้งสองท่านเนี่ยอยู่กับแพรวพราวแสงทองคือทางด้านแพรวพราวแสงทองเนี่ยโดนต่อว่าอย่างหนักเพราะอ่าอยู่ดีๆเนี่ยปลด
ค่ะ
อาจารย์นักดนตรีที่เป็นเขาเรียกว่าคู่บุญคู่บุคู่บารมี
อืม
คนที่ช่วยสนับสนุนแพรวพราวแสงทองอยู่ support ดูแลมาตั้งแต่อ่าสมัยนานแล้วสมัยตั้งแต่แรกๆเลยแต่ทำไมนะปัจจุบันนี้กลับปล่อยมือเข้าไปซะงั้น
ค่ะ
เขาก็นะคะไปโจมตีทางด้านแพรวพราวอย่างหนักเลยตอนนี้นะคะใดๆอย่างที่ว่าพี่น้องขา อ่าประประเด็นดราม่าที่มันเกิดขึ้นน่ะเราอย่าเพิ่งตัดสินใจฟังความข้างเดียว
อืมใช่ ก็ต้องรอเนาะรอว่าจะเป็นยังไงนะคะแต่ก็ล่าสุดนี้นะคะผู้จัดการนี่ลุยนะคะ
อืม อืม อ่า
ได้ยินอ่า
อ่า
ได้ยินมาว่าแบบเออมันว่ามันมันมีโจมตีมาแบบไม่หยุดนะคะกับเรื่องราวประเด็นนี้เนาะ แล้วก็ได้มีการโพสต์ถึงสองโพสต์เลยทีเดียวค่ะกับประเด็นในเรื่องนี้
จ้ะ ยังไงบ้างสาวพลอย
อ่าก็คือโพสต์แรกนะคะจะเป็นการบอกว่าเรื่องอาจารย์นักดนตรีที่เป็นดราม่าอยู่ตอนนี้รอฟังทีมผู้ผู้บริหารชี้แจงก่อนนะคะอย่าเพิ่งโยงด่ากันไปทั่วทุกอย่างมีเหตุผลเสมออีกอย่างเรานั้นจะปิดฤดูกาลแล้วยังไงคนที่ลงฤดูกาลนี้ทุกคนก็ลงหมดแล้วค่ะทั้งนักร้องแดนเซอร์นักดนตรีรอฟังทีมผู้บริหารชี้แจงอีกครั้งนะคะอ่าอันนี้คือเป็นโพสต์แรกนะคะพี่น้องคะ
อืม
อืม
จ้ะ
แล้วแฟนคลับก็คอมเมนต์ยาวเหยียดใต้คอมเมนต์อ่าแล้วทีนี้ต่อมาค่ะโพสต์ที่สองล่าสุดเลยต่อกันเลยนะคะ
จ้ะ
ทางผู้จัดการนี่ลุยค่ะบอกว่าอย่าเพิ่งใจร้อนนะคะรออาจารย์สมุนไพรรออาจารย์สมุนไพรเสร็จทีมงานผู้บริหารจะออกมาชี้แจงแน่นอนค่ะ อ่า
ก็คือรองานของอาจารย์สมุนไพรเสร็จ
ใช่ ก็คือรองาน
เราจะมาแจ้ง
รองานนี้เสร็จเลยเดี๋ยวออกมาชี้แจงทุกอย่างให้ฟังกันประมาณนี้นะคะเออ
อื มนั่นแหละค่ะก็อย่างที่ว่าแหละถ้าถ้าพูดถึงฝั่งของชาวเน็ตเนาะสาวพลอยมันก็ช็อกอยู่เหมือนกันที่อยู่ดีๆเนี่ยนักดนตรีคู่บุญคู่บารมีจะถูกปลดฟ้าผ่าแล้วไม่ได้ปลดคนเดียวถึงสองคนนะ
ค่ะ อ่า
ทั้งหมดเก้าคนสาวพลอย
ค่ะ
มันก็เลยทำให้ชาวเน็ตช็อก
เออช็อกช็อกแบบช็อกมากว่าอยู่ๆเนาะมาลงเก้าคนไหนว่าลงสองคนอะไรประมาณเนี้ยนะคะก็สรุปแล้วก็คือเก้าคนก็แฟนคลับก็อยากคือจังเฮากันเนาะก็อยากรู้ว่ามันเกิดอิหยังขึ้นกันแน่กับเรื่องราวนี้ประมาณนี้ค่ะ
อืม อืม
เออ
จ้ะได้ได้อย่างที่ว่าเนาะเราก็ต้องติดตามกันต่อไปเพราะ
ค่ะ
ช่วงนี้ก็คืออาจารย์ที่เป็นคนเอ่อสอนคุณแพรวพราวแสงทองนะคะร้องรำเนี่ยเพิ่นได้เสียชีวิตไปเมื่อไม่นานมานี้
อืม ใช่
ก็อยู่ในช่วงโศกเศร้าเสียใจแล้วก็จัดงานให้เสร็จก่อนเพราะว่าคุณแพรวพราวแสงทองเองก็รู้สึกว่าจะรักแล้วก็ระลึกถึงบุญคุณของอาจารย์คนนี้เป็นอย่างมากก็ทำพิธีทำการต่างๆให้เสร็จจบสิ้นแล้วค่อย
ใช่ค่ะ
อาจจะมาชี้แจงเรื่องนี้อีกทีก็ได้
อืมก็ต้องติดตามตอนต่อไปพี่น้องค่ะแล้วที่สำคัญเนาะอย่าเพิ่งโยงไปมั่วอย่าเพิ่งโยงไปทั่วกับประเด็นนี้นะคะพี่น้องค่ะเพราะว่าบางคนน่ะได้ไปอ่านมาใช้คำที่รุนแรงมากๆเลยกับการที่ออกมาวิจารณ์ใต้คอมเมนต์นะคะอ่า
อืม อื ม อืม
กับประเด็นในในเรื่องนี้นี่แหละค่ะ
อืมอืม ใช่ไหม
อืมใช
อ่ะแต่เมื่อกี้ทางด้านคุณนิรุยออกมาเคลื่อนไหวแล้วใช่ไหม
่ ค่ะ
หลายๆคนก็คงจับตามองแหละว่าตัวคุณแพรวพราวแสงทองเองที่เป็นผู้บริหารที่เป็นบอสที่เป็นคนตัดสินใจเรื่องนี้จะมี
อืม
react หรือว่าจะออกมาเคลื่อนไหวใดๆซึ่งล่าสุดเนี่ยเพียงไม่กี่นาทีที่ผ่านมาคุณแพรวพราวแสงทองได้มีข้อความสั้นๆโพสต์สั้นๆว่าแพรวพราวรับจบ
ค่ะ ค่ะ อืม
เท่านั้น
เท่านั้นคือแบบแพรวพราวรับจบก็คือก็ยังไม่มีอะไรเคลื่อนไหวต่อเนาะก็คือเป็นแค่โพสต์โพสต์นี้โพสต์เดียวเลยนะคะหลังจากที่เป็นประเด็นมีประเด็นเนาะแล้วแฟนคลับก็ตอนนี้คือโอ้โหมันเร็วมากในการที่แฟนคลับแชร์คอมเมนต์กดไลค์คือแบบป๊าดพี่น้องค่ะ
จ้ะ อืม
ถือว่าเป็นที่นิยมอย่างมากเลยในเรื่องราวนี้เป็นกระแสเนาะกระแสฮอตอย่างมากเลยค่ะ
จ้ะ จ้ะอืม
อืมนี่แหละ
ใดๆเราก็ทั้งสองคนเนาะสาวคำพลอย
ใช่ค่ะ
ฝากเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่แล้วกันเนาะอ่ะสาวคำพลอยฝากเป็นกำลังใจคุณแพรวพราวแสงทองแล้วก็ทีมนักดนตรีด้วย
ค่ะ ค่ะก็นี่แหละเนาะก็รอฟังแล้วก็สู้ๆทั้งสองฝั่งสองฝ่ายนะคะรอฟังทางผู้ผู้บริหารออกมาชี้แจงนั่นแหละที่สำคัญคือรอฟังทางอ่าผู้บริหารนั่นแหละค่ะก็ทุกอย่างก็ขอให้จบลงกันด้วยดีแล้วก็อ่าเรื่องราวต่างๆก็ขอให้แบบว่าคลี่คลายลงเนาะกับประเด็นดราม่านะคะ
จ้ะ
อืม
เราเชื่อว่ามันต้องมีเหตุและผลเนาะมีต้น
ใช่ค่ะ
มีปลายเหตุแล้วก็ต้องมีเหตุผลมันนั่นแหละเราก็อ่ะเปิดใจแล้วกันเนาะอย่าเพิ่งอคติ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวอ่าเปิดใจกว้างๆอย่าเพิ่งอคติฟังเหตุผลของทางด้านผู้บริหารก่อนแล้วกันเพราะอะไรยังไงโดยยังไงเราทั้งสองคนนะคะสาวไอช่องมักหมอลำนิวกับช่องนะคะสาวคำพลอย
สาวคำพลอยค่ะเดี๋ยวจะมาอัปเดตเนาะ
จะจะมาอัปเดต อืม
ค่ะ
จ้ะสำหรับมื้อนี้เราทั้งสองคนก็ขอจบประเด็นนี้ไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับมื้อนี้
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ